ไอ้พวกนี้ทำไมมันไม่ลงมาให้ฟันเหมือนตรงๆอ่ะ ยิงไม่โดนเลยเธอเอ้ย แล้วมันเป็นสีขาวเราต้องนี่ไงมันเป็นสีขาวเราต้องไปยิงไอ้ อะไรอ่ะโอ้ โอ้ย กินก่อนกินก่อน ก็คือแบบไม่ต้องทำอะไรแล้ว อืม อืม อืมโอ้ยรำคาญความ slow motion นี้มากเลย <laughs> สวัสดีค่ะ กลับมาแล้ว กลับมาพร้อมดีดีโดโดแล้วก็วันนี้ป๊อปปี้มาด้วยนะคะทุกคนนี่ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำภารกิจพิชิตยักษ์โบราณ อันนี้คือตอนนี้เราก็แบบว่าหายไปนานมากเพราะเราไปทำของนะคะ ฟาร์มของมา จะให้ดู นี่ดาบเรืองแสงเต็มไปหมด บอกเลยว่าพร้อมมากวันนี้ เราจะต้องเอาชนะยักษ์โบราณให้ได้ เราใส่ rune เข้าไปนะคะทุกคนดาบเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปตี monster ให้ดูว่า ดาบของฉันมันแรงขนาดไหน ดูนะคะ ความแรงของดาบของเรา ตุช คือหายเลย <laughs> ไปค่ะ เราไปเอาชนะยักษ์โบราณกัน เดี๋ยวจะให้ดูว่าเราเตรียมอะไรไปบ้าง เราเตรียมเพชรฟ้าหนึ่งก้อน หินมาลาไคต์หนึ่งก้อนหินม่วง ก้อนหินดาวทองแดงนะคะ สี่บล็อกนี้ก็คือจะช่วยทำให้เราเชิญอัญเชิญบอสขึ้นมาได้ ที่เราจะใช้ค่าก็คือดาบ เตรียมดาบไปเยอะมาก แล้วก็มีธนูสองตัวนี้ ใส่ rune ยิงแบบ infinity นะคะ ยิงได้ตลอดไม่ต้องมีลูก <laughs> ดีไหม ก็แอบเอาเตียงไปด้วยเผื่อแอบงีบระหว่างแบบพลังงานหมดอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเราไม่ค่อยมีอาหาร และที่สำคัญนะคะ ขาดไม่ได้เลยก็คือเจ้านี่ตะขอเจ็ตนะคะ มันใช้แบบไหนดี อย่างนี้ป่ะ <laughs> เออไปเราไปกันเลย ลุย ไม่กลัวแล้ว บอสเบิร์ดอะไรมาเหอะ ไปกันเลยครับ ฟู่ ฟู่ เอาใจช่วยด้วยนะครับทุกคน โอ้ย นี่เราไปเก็บไอ้เจ้าลูกนี้มาได้เยอะไหม เพื่อเป็นการแบบต่อสู้ที่ไหลลื่น เฮ้ย ตื่นเต้นจังเลย การสู้กับบอสครั้งนี้ เราจะวิ่งทันบอสไหมเนี่ย เอ้ย เอ้ย อย่าพึ่งดิ โอ้ เรามาลุยกันเลย หนึ่งก้อน แล้วตรงนี้ ไอ้ ไอ้ อย่างนี้ได้ไหม อุ๊ย ก้อนสุดท้ายแล้วอะ อ้าว ทำไมบอสไม่มา <laughs> ทำไมบอสไม่มา เป็นไรวะ เกิดอะไรขึ้น หรือว่าเราต้องวางตรงนี้ โอ้ไม่ใช่เหรอ ยังไงอะจะได้ต่อสู้ไหมเนี่ยวันนี้ หรือว่าเราเอาวัตถุดิบมาผิดวะ ลองแบบว่า ต้องวางตรงนี้วะ ยังยังไม่มา หรือว่ามันต้องตรงนี้วะ เดี๋ยวนะ ใจเย็นนะทุกคน <laughs> มาไหม อุ้ยมาแล้ว มาแล้ว มามาแล้ว เออ โอ้ยวิ่งไม่ทันน่ะ โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้ยจะดำไปถึงไหนเนี่ย อุ้ยมีแบบกระตุกด้วยอ่ะ <laughs> เฮ้ยนั่นไงอ่ะ ทำไงต่ออ่ะ กลัว เอ้ย ทำไงต่อวะ ข้ามเลย เหรอ เอ้ยตอนลูกธนูมายิงดิ ยิงตัวสีอะไรอ่ะ เขาบอกว่ามันจะแบบว่าตัวบอสมันจะเปลี่ยนสีป่ะ ใช่ไหม หรือว่าตัวยิงยิงตัวนี้เหรอ โอ้ ทำไมไม่ได้ยินเสียงบอสเลยวะ โอ้ ได้ยินแล้ว <laughs> โอ้ อุ๊ย โอ้ยทำไงอะทำไงทำไงทำไง โอ้ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยตายแล้ว ฟันไปเถอะ ไม่รู้สีอะไรหรอกมองไม่ทัน <laughs> ใช่ได้ เออ เออ โอ้ย สีอะไรวะ <laughs> บอสมันสีอะไรอ่ะ ว้า ทำไมมันน่ากลัวจังเลยอ่ะ ต้องเจอดาบพลังช้างของเรา นี่ ไป เอาไปกิน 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 เราไม่ตาย เราตายอะไร <laughs> ไม่ใช่ จะพูดว่าเราตายยากนะคะ เพราะว่าเราใส่เกราะที่มีรูนแบบว่าป้องกันระเบิด เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวจะมาแบบ โอ้ย มันต้องกินอีเจ้านี่ตลอดเลยเหรอ โอ้ มันมีวิธีที่แบบว่าไม่ต้องกินไหม โอ้ อ้าว เออเออ มาดี มาดี ไอ้ตองตองตองแตงตองแตงนี่ เอาไฟไปกินเลย ไม่ต้องดูสีบอสแล้วนะคะ ตอนนี้คือแบบว่า มองไม่เห็นดูตรงไหนอะ ดูไม่เป็นนะเนี่ย สีขาวปะ เห็นปะ เห็นปะ โอ้ย <laughs> เอาไปตายซะ ไปตายซะ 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 อ้าว ตรงตรง ตรงตรงตายแล้ว เหลืออะไรอะ ติงติงเหรอ อะไร ชิวชิวเหรอ ชื่ออะไรเนี่ย โอ้ ทำไมแรงจังเลย สีขาวปะ เห็นไหม เฮ้ยบอสมันจะปล่อยปล่อยพลังแล้วโอ้ยลืมกินไอ้ลูกนี้อ้าวไม่ระเบิดโอ้ยหนี <laughs> หนีไม่ทัน โอ้ยไม่ให้หายใจเลยเหรอ เออเอาเอาเข้าไป คือก็แบบว่า เลือดบอสไม่ลดเลยอ่ะเพราะว่าไม่ได้ยิงตามสีอะไรไม่รู้ <laughs> เอ้ยก็มันวิ่งยากอ่ะ แบบแอปกินอาหารนิดนึงได้ไหม อ๋อ ขอกินก่อน โอ้ยวิ่งไม่ได้อ่ะทุกคนคือแบบว่า slow motion มากๆ <laughs> เฮ้ย เออ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ โอ้ย ชีวิต เฮ้ย โอ้สีอะไรอ่ะ มันดูตรงไหนเนี่ยไอแกนแกนสีอะไรเราเดินเข้าไปดูได้ไหมสีอะไรวะ สีขาวเปล่า <laughs> โอ้ย โอ้ยหนอ ไอ้พวกนี้ทำไมมันไม่ลงมาให้ฟันเหมือนตรงๆอ่ะ ยิงไม่โดนเลยเธอโอ้ย เอ้ยมันเป็นสีขาวเราต้องนี่ไงมันเป็นสีขาวเราต้องไปยิงไอ้ อะไรอ่ะโอ้ โอ้ย กินก่อนกินก่อน ก็คือแบบไม่ต้องทำอะไรแล้ว อืม อืม อืมโอ้ยรำคาญความ slow motion นี้มากเลย <laughs> มานี่โอ้ยขอยิงหน่อยขอยิงหน่อยโอ้ย โอ้ยยิงไม่โดนยิงโดนไหมเลือดบอสแบบว่าไม่ลดอะไรเลยอ่ะ โอ้ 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 ไม่ได้ฟันเลยมัน <laughs> มันไม่ลงมาให้ฟันเลยเตรียมดาบมาทำไมเยอะแยะก่อน <laughs> อ้าวเดี๋ยวเราวิ่งไปฟันมันดิ จิ๊บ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 เอ้ยขอฟันหน่อยขอฟันหน่อยอันนี้นี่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 เอ้ย เอ้ยนี่แน่นี่แน่เอ้ยเอ้ยว่าไงอ้าว ฟันหัวบอสเลยฟันหัวบอสเลย ฟันอย่างนี้ได้ไหมโอ้ยเลือดไม่ลดเลยไม่ ไม่เลือดบอสลดแล้วอะนิดนึง เอ้ย <laughs> ตอนนี้บอสเป็นสีขาวอะ ก็เห็นแต่สีขาวไม่เห็นจะมีสีอื่นเลย อืม กี่ชีวิตแล้วเนี่ยเหลือห้าห้าแล้วอะ โอ้เต็มหน้าเลยระเบิด <laughs> จะตายจะชนะไหมอะ ทำไมชีวิตมันลดเร็วมากเลยต้องเดินแบบ slow motion อะ อ๋อ สีมันอยู่ข้างบนเหรอ สีมันอยู่ข้างบนหัวมันนั่นไงนั่นไงสีฟ้าใช่ไหม ก็ยิงมันไปสีฟ้าสีฟ้า เต็มหน้าเลย ว่าจะตายเนี่ย โอ้โหนี่แน่นี่แน่เธอโอ้ตายแล้ว เหลืออะไรเหลือ จุงจุงเหรอ <laughs> อีกตัวหนึ่งมันชื่ออะไรอะ กินก่อน คือแบบว่าเลือดไม่มีแล้วอะ โอ้ <laughs> เต็มหัวเลย อยากฟันอะลงมาให้ฟันหน่อยเด้ถ้าเราแบบหลบใต้บอสแล้วเราจะแบบว่า โอ้ สูงมาก <laughs> โอ้ยแรงมาก เอ้ย โอ้ย อ๋ออ๋อเราเข้าไปไม่ได้เราจะตายอ่ะ <laughs> ไม่รู้เนาะ เอ้ย เราต้องยิงไอ้ตัวนี้แหละ โอ้ตายแล้วโอ้ มันแรงจังวะ โอ้โอ้ตัวใหญ่ขึ้นเหรอกายล่างโอ้โห โอ้ยตายตายแล้ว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 เราแอบยิงที่รูนี้ได้ไหมโอ้ย อะไรนั่นอะเลเซอร์เหรอ <laughs> อ๋อรู้ว่าเราต้องใช้ไอ้เจ้านี่วะดูว่าหัวมันสีอะไรอ่ะฮะทำยังไงเนี่ย อ้าว สีอะไรอะน่ะ โอ้ยไม่ชนะหรอกอ๋อ <laughs> มันเล่นยากอะสีอะไรอะดูตรงไหนอะเราก็เดินแบบสโลว์ไป ให้คนดูมาเล่นให้หน่อยได้ไหม <laughs> ทำไม่ได้หรอกภารกิจเนี้ยมันยากเกินไปอะเนี่ย อ่าก็ทำยากอะมันทำยากอะเนี่ย ไอ้นี่ไปแล้วก็ทุบๆใช่ไหม อ้าวปุ๊ชอ้าว ชีวิต <laughs> มันทุบไม่ได้ พอดีแหละไม่มีชีวิตกลับบ้านแล้วลองดูอ่ะอ่ะสีอะไรโอ้ยมันทำไมต้องหันมาหาเราตลอดมันหันไปทางเดียวไม่ได้หรอ เป็นบอสที่น่ารำคาญมากเลย ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะกลัวทำไม่เป็นอ่ะทำให้หน่อยได้ไหมใครแบบเก่งแล้วแอดมาทำให้หน่อยได้ไหม <laughs> มาเล่นด้วยหน่อยโอ้ มันทุบไม่ทันหรอกมันตกเร็วอ่ะ ไม่เล่นแล้วอ่ะหนีได้ไหมอ่ะ แล้วทำไม่ได้อ่ะ ไม่เล่นแล้วกลับบ้านดีกว่าเฮ้ยทำยังไงอ่ะ เลือดชีวิตเหลือสามสิบสี่เองอ่ะมันขึ้นไปทุบไม่ได้หรอกวิ่งก็ช้า เอาไงดีเรา ว้าย <laughs> โอ้ยยืนคิดอยู่อ่ะไม่ยิงมาไกลอะไรขนาดนั้นแล้วถ้าเราถ้าเรากลับบ้านแล้วมันจะตามไปบ้านไหมเนี่ย อุ้ยมันเดินมาหาด้วยอ่ะ เฮ้ย Amazing <laughs> มาไหมมันมาไหมมันไม่มาเว้ยเอาไงดีเนี่ยไม่ชนะหรอกขอไปฝึกก่อนได้ไหมอ่ะ ฮะ ทุกคนเขาขอไปฝึกก่อนได้ไหมไม่รู้มันทำยังไงอ่ะเออน่ากลัวมากกลับบ้านก่อนดีกว่าเนาะงั้นวันนี้ลาไปกับยักษ์โบราณผู้ยิ่งใหญ่นะคะเราไม่สามารถเอาชนะมันได้ก็ อี พี หน้าเอาใจช่วยด้วยนะคะขอแบบไปฝึกอ้าวไม่อย่าเพิ่งยิง เฮ้ยเดี๋ยวขอลาไปกับไอ้เจ้ายักษ์นี้นะ อี พี หน้าเจอกันนะคะทุกคนใครมีวิธีอะไรก็ บอกได้นะคะบ๊ายบาย